ในโลกที่จอมมารเป็นผู้ปกครอง และมีลูกน้องที่แข็งแกร่งอยู่ 6 ตน ที่ไว้ใจได้และคอยดูแลเกาะต่างๆ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นโอลาเชียนเซสทำให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบสุขทำแปลงปลูกผักปลูกต้นไม้ ที่จะกลายเป็น monster มาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันและการต่อสู้ คนเหล่านี้จะถูกเรียกว่าฟาร์มาเกีย แต่วันหนึ่งจอมมารก็ได้ตายจากไป จึงได้มีจอมมารตนใหม่ที่มีนามว่ากลาซ่าขึ้นมาแทนตำแหน่ง และกวาดล้างผู้อ่อนแอเพื่อจะไปเป็นทาสเทนชายผู้เป็นเสมือนนักสืบจากเรื่องแฟรี่เทลมาเกิดใหม่ ด้วยความเรื่องมากของเขาอยากจะปลูกต้นไม้ที่ได้ monster ที่แข็งแกร่ง ตัวกระจอกก็ไม่เอาทำให้เขายังไม่มี monster ข้างกายเลยสักตัว จะมีก็แต่คู่หูอย่างคูโร่ที่เป็นเสมือนแฮปปี้มาเกิดใหม่ ในตอนที่กลาซ่าส่งกองทัพมาทำลายหมู่บ้าน ติดกับบ้านเด็กกำพร้าที่เทนอยู่ ก่อนที่พวกนั้นจะเล็งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าทำลายแปลงนาที่จะให้กำเนิดเหล่า monster จนเกือบหมด เทนที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้ใช้ skill พระเอกกอดไว้ต้นหนึ่งและบอกว่ามาสู้ไปด้วยกันเถอะ มาปกป้องทุกคนไปด้วยกัน จนต้นไม้ต้นนั้นกลายเป็นหมาป่า 3 ตัวที่มีนามว่าแฟรงค์แม้เขาจะไม่ถูกกับหมาแต่ฮาดีได้อยู่ จากนั้นก็เริ่มสงครามก่อกบฏเพื่อล้มอำนาจของจอมมารคนใหม่ ให้อารมณ์มันดูแฟรี่เทลเลยดูได้เพลินๆใครที่ชอบแฟรี่เทลอาจจะชอบเรื่องนี้ด้วยอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าฟาร์มาเกีย